สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจาก FC ทางบ้าน พิกัดก็อยู่บ้านพังขว้าง ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เพิ่นก็มีงัวแม่ลูกมาเปิดราคาอยู่โคมหนึ่งเด้อค่ะ มาเบิ่งแม่เพิ่นกันเลยเด้อค่ะ แม่เพิ่นส่วนสูงอยู่ที่140ค่ะ สีเพิ่นจะเป็นสีเหลืองๆเม็ดข้าวเปลือกเด้อค่ะ แม่ตัวนี้เพิ่นเคยให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นก็ท้องใหม่แล้วเด้อค่ะ ท้องได้3 เดือน ผสมปีศาจแดง มีใบมีหลอดเด้อค่ะ เพิ่นก็หนังหนาแข้งขาใหญ่นะคะ หางยาว แต่ว่าเครื่องเพิ่นจะบ่เป็นสีดำเด้อค่ะ แม่เพิ่น เครื่องจะออกแดงๆค่ะ
ใส่ดอกนี้
ส่วนลูกเพิ่นนะคะ ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้ค่ะ ลูกนี่จะสีแดงแบบชัดเลยค่ะ
นาทีเลย
อายุเพิ่นก็อยู่ที่9 เดือนค่ะ ลูกเพิ่น
ว่า
รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่85เด้อค่ะ 85,000 บาท แม่ลูก ลูกอายุ9 เดือนเป็นตัวผู้ ส่วนแม่ก็ท้องใหม่ได้3 เดือนแล้ว ผสมปีศาจแดง ราคานี่ก็ต่อรองได้เด้อค่ะ รับประกันบ่มีตำหนิค่ะเพิ่นนะ ถ้าแม่นว่าข้อมูลที่ให้ไปยังบ่ครบ ยังอยากรู้หยังเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปหาเพิ่นได้เด้อค่ะ สนใจก็ไปเบิ่งอยู่บ้านเพิ่นได้ ถ้าแม่นว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะ หรือว่าโทรไปต่อรองราคากับเพิ่นได้ สนใจก็โทรไปเด้อค่ะ ตาน้อย เบอร์โทรเพิ่นก็087-233-7656 บ้านพังขว้าง ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ